หลังจากที่ถังซานต่อสู้กับปีปีตงเสร็จ เขาก็รีบไปหาเสียวอู่ เมื่อถังซานไปถึง เสียวอู่กำลังร้องไห้อย่างขมขื่น ต้าหมิงเอ้อหมิง พวกเจ้าต้องอดทน พวกเจ้าห้ามตายนะ พี่ข้ากำลังจะมาถึงแล้ว เขาเชี่ยวชาญด้านการถอนพิษ ต้องช่วยพวกเจ้าได้แน่ๆ เสียวอู่ร้องไห้ไปพร้อมกับส่งพลังวิญญาณของตัวเอง เข้าสู่ร่างกายของสัตว์วิญญาณทั้งสองอย่างต่อเนื่อง แต่ไม่ว่าจะเป็นต้าหมิงหรือเอ้อหมิง แววตาของพวกเขากลับริบหรี่ลงทุกที ร่างกายของพวกเขาไม่สามารถขยับเขยื้อนได้อีกต่อไป พี่เสียวอู่ เจ้าอย่าพยายามไปโดยเปล่าประโยชน์เลย ข้ากับเอ้อหมิงไม่ไหวแล้ว พิษของแมงมุมจักรพรรดิแห่งความตายไม่อาจถอนได้ ยิ่งไปกว่านั้น พิษได้เข้าสู่อวัยวะภายในของพวกเราแล้ว และยังกัดกร่อนวิญญาณของพวกเรา พี่เสียวอู่ อย่าร้องไห้อีกเลยนะ เจ้ากับถังซานช่วยพวกเราออกมาได้ ไม่ปล่อยให้พวกเราตายด้วยน้ำมือของศัตรู พวกเราก็ดีใจแล้ว พวกเรามีชีวิตอยู่มาแสนปี ไม่ต้องตายด้วยน้ำมือของศัตรู และไม่กลายเป็นวงแหวนวิญญาณของพวกมัน ก็พอใจแล้ว เมื่อถังซานมาถึง เสียวอู พี่ พี่รีบช่วยพวกเขาเร็ว ต้าหมิงเอ้อหมิงจะไม่ไหวแล้ว ถังซานตกใจอย่างมาก โดยไม่คำนึงถึงความอ่อนแอของร่างกายตัวเอง รีบเข้ามาใกล้ต้าหมิงและเอ้อหมิง หยิบยาถอนพิษที่เขากลั่นมาด้วยตนเอง ออกจากกระเป๋าสมบัติสารพัดนึก ใส่เข้าไปในปากของสัตว์วิญญาณทั้งสอง พร้อมกันนั้น เขาใช้พลังวิญญาณที่เหลือกระตุ้นร่างกายของสัตว์วิญญาณทั้งสอง ถังซาน อย่าเปลืองแรงเจ้าเลย ต่อให้เป็นเทพ ก็ไม่สามารถช่วยพวกเราได้ โครงสร้างร่างกายของพวกเราไม่เหมือนกับมนุษย์เช่นเจ้า โชคดีที่เจ้ามาทันเวลา ให้ข้ากับเอ้อหมิง มีโอกาสได้พูดขอบคุณเจ้าสักครั้ง ขอบคุณเจ้าที่ไม่ปล่อยให้พวกเราตายด้วยน้ำมือของคนผู้นั้น ต้าหมิง เจ้าจะไม่เป็นอะไร ข้าจะต้องหาวิธีช่วยเจ้าให้ได้ ถังซาน เจ้าฟังข้าพูด ถังซานพี่เสียวอู เวลาของข้าเหลือไม่มากแล้ว แต่ข้ายังมีความปรารถนาสุดท้าย ข้าหวังว่าเจ้าจะช่วยให้ข้าสมปรารถนาได้ไหม ต้าหมิงจะพูดมาเถอะ ไม่ว่าเรื่องอะไร ถังซานก็รับปากเจ้า ขอบคุณนะถังซาน วันนี้เป็นวันที่ข้าพูดขอบคุณมากที่สุดในชีวิต พี่เสียวอู เจ้าอย่าเศร้าไปเลย เจ้ากับพวกเราก็เหมือนกัน ล้วนมีชีวิตอยู่มาแสนปี จะมีถังซาน ได้วิวัฒนาการเป็นมนุษย์ มีความหวัง แต่ข้ากับเอ้อหมิง ใช้ชีวิตอยู่ในป่าใหญ่แห่งนี้มานานแสนปี อันที่จริง ข้าไม่มีความอาลัยให้กับโลกนี้แล้ว ในแง่หนึ่งความตาย ถือได้ว่าเป็นการสิ้นสุด และถือได้ว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ถังซาน ข้าและเอ้อหมิงเห็นการเกิดและการตายอย่างกระจ่างชัด ความตายไม่ใช่เรื่องน่ากลัวสำหรับเรา ไม่ต้องตายด้วยน้ำมือของศัตรู ข้าก็พอใจแล้ว สิ่งเดียวที่ข้าไม่อาจปล่อยวางได้ คือพี่เสียวอู่ ความปรารถนาสุดท้ายของข้า นั่นคือในวาระสุดท้ายของชีวิต ได้เห็นพี่เสียวอู่ฟื้นคืนชีพด้วยตาของตัวเอง ถังซานพูดขึ้น ขอโทษนะต้าหมิง ตอนนี้ข้ายังไม่อาจทำได้ ข้ายังไม่บรรลุเป็นราชทินานามพรหมยุทธ์ คงทำให้เจ้าผิดหวังแล้ว ต้าหมิงเอ่ยขึ้น ข้าสัมผัสมันได้ พลังวิญญาณของเจ้าในตอนนี้ คือระดับ แปดสิบห้า ใช่ไหม ยังขาดอีกเพียงห้าระดับไม่ใช่หรือ พลังวิญญาณห้าระดับนี้ ข้าและเอ้อหมิงให้เจ้าได้ แต่เมื่อเจ้าได้รับพลังวิญญาณห้าระดับนี้ไปแล้ว ต้องทำให้พี่เสียวอู่ฟื้นคืนชีพกลับมา เจ้าสามารถทำได้หรือไม่ ต้าหมิง นี่เจ้า ไม่ได้นะ ต้าหมิงเอ้อหมิง พวกเจ้าอย่าทำแบบนี้ พี่เสียวอู่ เอ้อหมิงที่อยู่เงียบมานานเอ่ยปากในทันที พี่เสียวอู่ หากท่านไม่ต้องการให้การตายของข้าและพี่ใหญ่ไร้ความหมาย ได้โปรดอย่าขัดขวางพวกเรา ข้าและพี่ใหญ่คิดเรื่องนี้มาดีแล้ว ยังไงซักก็ต้องตาย ทำไมไม่ให้เราตายอย่างมีความหมาย สามารถช่วยให้เจ้าฟื้นคืนชีพได้ การตายของพวกเราก็คุ้มค่าแล้ว อีกอย่าง หลังจากที่พวกเรากลายเป็นวงแหวนวิญญาณของถังซาน พูดได้ว่าสามารถปกป้องอยู่ข้างกายเจ้าได้ ถังซาน เจ้าเต็มใจไหม เพื่อพี่เสียวอู่ เจ้ายินดีที่จะร่วมมือกับพวกเราหรือไม่ ต้าหมิงเอ้อหมิง พวกเจ้ากังวลอะไร แม้พวกเจ้าจะอยู่กับเสียวอู่มานานแสนปี ข้าอยู่กับนางเพียงสิบกว่าปี แต่ความรู้สึกที่ข้ามีต่อเสียวอู่ ไม่น้อยไปกว่าพวกเจ้า ที่ข้าพาเสียวอู่มาที่ป่าซิงโตแห่งนี้ ก็เพื่อช่วยนางฟื้นคืนชีพ พูดมากไปก็ไร้ความหมาย พวกเจ้าคอยดูเถิด พูดจบ ถังซานฟาดเสียวอู่ที่อยู่ข้างกายด้วยฝ่ามือ เสียวอู่หมดสติโดยไม่คาดคิดมาก่อน ว่าถังซานจะโจมตีนาง เธอยังไม่ทันได้ตอบโต้ ฝ่ามือของถังซานก็ฟาดมาที่หน้าผากของนาง เจ้าทำอะไรถังซาน ถังซานใช้สายตากวาดมองไปที่ต้าหมิงและเอ้อหมิง ทันใดนั้น มือซ้ายของเขาก็คว้าตีศูนย์เทพสมุทร ใบมีดหลักแทงลงไปที่แขนขวาของเขา ตีศูนย์เทพสมุทร เป็นอาวุธของเทพเจ้าที่แท้จริง แม้ร่างกายของถังซานจะแข็งแกร่งเพียงใด ก็ไม่อาจต่อต้านได้ เลือดสาดกระเด็น แขนขวาของถังซานถูกตัดขาดในทันที ใบหน้าของเขาขาวซีดในพริบตา สายตาของเขายังคงเย็นชา นิ้วเท้าข้างหนึ่งของเขา หยิบมันขึ้นแล้วโยนไปในอากาศ พร้อมกับประสานมือซ้ายของเขา เพื่อห้ามเลือดจากบาดแผลที่ไหล่ขวาของเขา เมื่อเห็นฉากตรงหน้า แววตาที่ดุดันของต้าหมิงและเอ้อหมิง เปลี่ยนไปในทันที ถังซานไม่ได้อธิบายอะไรกับพวกเขา แต่พิสูจน์ความมุ่งมั่นของเขาด้วยการลงมือทำ โดยดึงวิญญาณของเสี่ยวอู่กลับเข้าร่างของเขา จากนั้นตัดแขนขวาของตัวเองทิ้งในทันที แขนขวาของถังซานเป็นที่ที่กระดูกวิญญาณของเสี่ยวอู่อยู่ ถังซานเป็นวิญญาจารย์ที่ยังไม่ถึงระดับ เก้าสิบ กระดูกวิญญาณของเขาจะแยกออกจากร่างกายได้ ก็ต่อเมื่อเขาตายเท่านั้น อีกนัยหนึ่ง เมื่อกระดูกวิญญาณหลุดออกจากร่างกาย นั่นหมายถึงอันตรายถึงชีวิต ถังซานกลัวว่าเขาจะไม่สามารถตัดแขนขวาของเขาได้ ถึงกับใช้ตีศูนย์ ซึ่งเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ของเทพสมุทร นั่นแสดงให้เห็นว่าเขามีความมุ่งมั่นมากเพียงใด ถังซานปักตีศูนย์เทพสมุทรลงบนพื้นข้างๆ ใช้แขนซ้ายจับแขนขวาที่ขาดของเขาและเขย่าอย่างแรง เนื้อและเลือดแตกเป็นเสี่ยงๆ ทำให้กระดูกวิญญาณของเสี่ยวอู่ที่อยู่ด้านใน หล่นลงมาต่อหน้าสัตว์วิญญาณทั้งสอง และพูดอย่างเย็นชา ข้ามีเวลาไม่มาก นี่เป็นคำสัญญาของลูกผู้ชาย ต้าหมิงและเอ้อหมิง หันมองหน้ากัน ในตอนนี้ไม่เพียงแค่พวกเขาที่กำลังจะตาย ถังซานก็กำลังจะตายเช่นกัน หากพลังวิญญาณของเขาไม่สามารถทะลุถึงระดับ เก้าสิบ ได้ เขาจะต้องตายจากการตัดกระดูกวิญญาณออกมาอย่างแน่นอน ขอโทษ เสียงคำรามอันทรงพลังดังขึ้นสองครั้ง แสงสีแดงสองดวงลุกไหม้แผดเผาในป่าซิงโตแห่งนี้ แสงสีแดงพาวพุ่งออกมาจากปางคิ้วของสัตว์วิญญาณทั้งสองโดยพร้อมกัน ทุกสิ่งหยุดนิ่งโดยสิ้นเชิง สังเวย ใช่ นี่คือการสังเวย นี่เป็นสิ่งที่ต้าหมิงกล่าวไว้ เขาและเอ้อหมิง มีวิธีที่จะทำให้ถังซานขึ้นสู่ระดับ เก้าสิบ เจ้าแห่งป่าซิงโตทั้งสอง การสังเวยของสัตว์วิญญาณอายุหนึ่งแสนปีนั้น เพียงพอที่จะทำให้พลังวิญญาณของถังซานพุ่งขึ้นถึงห้าระดับ ขึ้นสู่ระดับ เก้าสิบ ถังซาน อนาคตพี่เสี่ยวอู่ ฝากไว้กับเจ้าแล้ว เสียงต้าหมิงและเอ้อหมิง ดังขึ้นในใจของถังซานพร้อมกัน แววตาเย็นชาของถังซาน กลายเป็นร้อนรุ่มขึ้นมา ในช่วงที่แสงสีแดงรุนแรงขึ้น น้ำตาสองสายยังคงอยู่บนใบหน้าของเขา แน่นอนว่าเขารู้สึกว่าการตัดสินใจของสัตว์วิญญาณทั้งสองนั้นหมายถึงอะไร ทั้งเขาและเสี่ยวอู่เข้าใจดี แต่เป็นดังที่ต้าหมิงและเอ้อหมิงกล่าวไว้ พวกเขาไม่ต้องการให้การตายของพวกเขาไร้ค่า การช่วยเสี่ยวอู่ฟื้นคืนชีพเป็นความปรารถนาสุดท้ายของพวกเขา เปลวไฟสีแดงเริ่มลุกไหม้จากร่างกายของต้าหมิงและเอ้อหมิง นั่นไม่ใช่เปลวไฟที่แท้จริง แต่เป็นเปลวไฟโลหิตที่พิเศษมาก สิ่งที่ลุกไหม้ของเขาคือเลือดเนื้อ นั่นคือชีวิต และการบำเพ็ญเพียรหนึ่งแสนปีของพวกเขา นี่เป็นครั้งที่สองของถังซาน ดูดซับพลังวิญญาณจากการสังเวยของสัตว์วิญญาณแสนปี ร่างกายของถังซานภายใต้แสงสีเลือดนี้ไม่อาจขยับได้ แต่วิญญาณของเขาพูดกับต้าหมิงและเอ้อหมิง ต้าหมิงเอ้อหมิง พวกเจ้าวางใจเถอะ ข้าจะต้องทำให้เสี่ยวอู่ฟื้นคืนชีพมาให้ได้ และใช้ทั้งชีวิตข้าปกป้องนาง และแน่นอนว่าข้าจะช่วยพวกเจ้าแก้แค้น สังหารปีปีตง ทำลายจักรวรรดิวิญญาณยุทธ ร่างของต้าหมิงค่อยๆจางหายไป แสงสีแดงทั้งหมดขยายตัวเป็นวงแหวนขนาดใหญ่ และค่อยๆหดตัวลง โอบล้อมรอบตัวเขา และถังซานค่อยๆเข้าสู่ร่างกาย กระดูกแขนสีแดงเลือดก็ลอยอย่างควบคุมไม่ได้ ไปยังแขนขวาของถังซานที่ถูกตัดขาด แทงเข้าไปที่บาดแผลอย่างแรง เสียงสุดท้ายของต้าหมิงดังขึ้นในใจของถังซาน เจ้าคือคนที่ดีที่สุดที่ข้าเคยพบ ที่จริงข้าและเอ้อหมิงล้วนชอบพี่เสียวอู่ เพราะพวกเราเป็นพี่น้องกัน ไม่อยากทำร้ายซึ่งกันและกัน จึงได้มองข้ามเจ้าไป ถังซาน ข้าให้กระดูกวิญญาณและวงแหวนวิญญาณ เพื่อชดเชยให้เจ้า ระดับของเจ้าจะไม่ลดลง ดังนั้นพวกเราไม่ติดค้างเจ้า อย่าลืมคำสัญญาของเจ้า ปกป้องพี่เสียวอู่แทนพวกเรา ในตอนที่เจ้าตัดแขนขวาของตัวเอง ข้าถือว่าเจ้าเป็นพี่น้องกันแล้ว และในตอนนี้เอง จักรพรรดิเงินครามของถังซานได้ปรากฏขึ้น พร้อมกับวงแหวนวิญญาณแปดวง วงแหวนสีแดงเลือดขนาดใหญ่จากพลังของต้าหมิง มาบรรจบกันในอากาศอย่างช้าๆ หมุนวนไปรอบๆร่างของถังซาน ในที่สุดก็หยุดนิ่งในตำแหน่งสุดท้าย ใช่แล้ว ภายใต้การสังเวยร่วมกันของต้าหมิงและเอ้อหมิง พลังวิญญาณของถังซานก็ทะลุคอขวดระดับ เก้าสิบ ได้รับเลื่อนเข้าสู่ระดับราชทินานามพรหมยุทธ์ วงแหวนวิญญาณที่ได้รับจากการสังเวยของต้าหมิง ก็กลายเป็นวงแหวนวิญญาณลำดับที่เก้าของถังซาน นี่คือจักรพรรดิของป่าใหญ่แห่งนี้ วงแหวนวิญญาณลำดับที่เก้าอายุหนึ่งแสนปี จากวัวอสรพิษมรกต ในเวลาเดียวกัน กระดูกแขนขวาที่เต็มไปด้วยสีแดงเลือด ก็เข้าสู่แขนขวาที่ขาดไปของถังซาน กระดูกต้นขาขวาของจักรพรรดิเงินครามของถังซาน เกิดความผันผวนอย่างรุนแรง ชั้นของแสงสีน้ำเงินทองพุ่งออกมา โอบล้อมและวนอยู่รอบบาดแผล กล้ามเนื้อและหลอดเลือดแดงของถังซาน เริ่มเคลื่อนตัวไปรอบๆ กระดูกแขนสีแดงเลือดนั้น มันงอกออกมาอย่างเห็นได้ชัดด้วยตาเปล่า พลังวิญญาณระดับราชทินานามพรหมยุทธ์ ทำให้กระดูกแขนขวาของจักรพรรดิเงินคราม เหมือนกับมีสายลม แห่งฤดูใบไม้ผลิพัดมาอีกครั้ง ความสามารถของกระดูกวิญญาณระดับแสนปี ต้องใช้พลังวิญญาณระดับราชทินานามพรหมยุทธ์ จึงจะใช้ได้อย่างสมบูรณ์ พลังวิญญาณทั้งหมดที่ได้จากการสังเวยได้เข้าสู่ร่างกายของถังซาน เมื่อได้เห็นแขนขวาของถังซานงอกกลับมาอีกครั้ง และวงแหวนวิญญาณที่เก้าได้รวมเข้ากับจักรพรรดิเงินคาม เอ้อหมิงพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำ ถึงตาข้าแล้ว เจ้าต้องทำให้พี่เสียวอู่มีความสุขตลอดไป ข้าเชื่อในตัวเจ้า จะต้องทำเรื่องนี้ได้ หากวันหนึ่งเจ้าสามารถไปถึงระดับหนึ่งร้อยได้เป็นเทพเจ้า เช่นนั้นเจ้าจะสามารถเรียกวิญญาณของพวกเรา ปลดปล่อยพวกเราออกมาจากวงแหวนวิญญาณ และกระดูกวิญญาณในช่วงเวลาสั้นๆ ถึงเวลานั้น พวกเราจะได้พบกับพี่เสียวอู่อีกครั้ง อีกอย่าง วงแหวนวิญญาณของเจ้าในตอนนี้ ระดับพลังสูงเกินไป ไม่ต้องใส่ไปให้พี่เสียวอู่ทั้งหมด ไม่เช่นนั้นจะเกิดการต่อต้าน ที่จริงพี่ใหญ่พูดก็ไม่ถูก พวกเรายังคงติดค้างเจ้า หากไม่ใช่เพราะเจ้ายื่นมือเข้ามาช่วย พวกเราไม่มีโอกาสแม้แต่จะสังเวยตัวเอง ใช้ทักษะที่พวกเรามอบให้เจ้าให้เกิดประโยชน์ รักพี่เสียวอู่ให้มากๆ ข้าขออวยพรให้พวกเจ้า หลังจากเอ้อหมิงพูดจบ วงแหวนสีเลือดเข้าสู่ร่างของถังซาน ในที่สุด แสงสีแดงก็หยุดนิ่งบนค้อนห้าวเทียน ทำให้ค้อนห้าวเทียนที่หนักหน่วงอยู่แล้ว ยิ่งหนักหน่วงมากขึ้น ต้าหมิงกลายเป็นวงแหวนวิญญาณสุดท้ายของจักรพรรดิเงินคาม และเอ้อหมิงกลายเป็นวงแหวนวิญญาณ วงแรกของค้อนห้าวเทียน ปีนี้ถังซานเพิ่งจะอายุ ยี่สิบห้า ไม่เพียงแต่สร้างสถิติราชทินานามพรหมยุทธ์ที่อายุน้อยที่สุด แต่ยังสร้างสถิติวงแหวนวิญญาณวงแรกของวิญญาณยุทธที่มีระดับหนึ่งแสนปีที่น่าเกรงขาม ในตอนที่ต้าหมิงและเอ้อหมิงได้พิจารณาความสามารถของถังซานอย่างเต็มที่ รูปร่างของต้าหมิงนั้นยาวและผอม คล้ายกับรูปร่างของจักรพรรดิเงินคามของถังซาน เหมาะสมที่สุดในการเป็นวงแหวนวิญญาณของจักรพรรดิเงินคาม ส่วนเอ้อหมิงมุ่งเน้นไปที่ความรุนแรงและพละกำลัง ซึ่งเป็นสิ่งที่ค้อนห้าวเทียนต้องการพอดิบพอดี ถังซานไม่เคยใส่วงแหวนวิญญาณใดๆให้กับค้อนห้าวเทียน แม้แต่ตัวเขาเองก็ไม่เคยคาดคิดมาก่อน ว่าวงแหวนวิญญาณวงแรกของค้อนห้าวเทียนจะทรงพลังขนาดนี้ เรื่องทั้งหมดนี้ยังไม่จบ ในระหว่างที่วงแหวนวิญญาณวงแรกของค้อนห้าวเทียนปรากฏออกมา กระดูกสีแดงสดปรากฏต่อหน้าถังซาน นั่นคือกระดูกวิญญาณแขนซ้าย ดวงตาแดงก่ำคู่นั้นของถังซาน มีแต่ความเศร้าโศก เขาพึมพำอยู่ในใจ พี่ชายทั้งสอง พวกเจ้าจะไม่ตายเปล่า ข้าจะคืนชีพให้เสียวอู่ก่อน จากนั้นจะแก้แค้นให้พวกเจ้า ดวงวิญญาณของวีรบุรุษไม่จากไปไกล รอถังซานได้สืบทอดตำแหน่งเทพสมุทรเมื่อไหร่ จะต้องปลดปล่อยดวงวิญญาณของพวกเจ้า ให้ได้พบกับเสียวอู่อีกครั้งอย่างแน่นอน เสร็จสิ้นการแสดงความเคารพ ถังซานวางเสียวอู่ลงบนพื้น จากนั้นก็นำร่างของต้าหมิงและเอ้อหมิง ขึ้นมาอย่างระมัดระวัง ใส่ไว้ในกระเป๋าสมบัติสารพัดนึก เขาอดกลั้นที่จะไม่ให้ตัวเองมีน้ำตาไหลออกมา ทางด้านปีปีตง อาจตามหาพวกเขาได้ตลอดเวลา ที่แห่งนี้ไม่ใช่สถานที่ที่เหมาะสำหรับคืนชีพเสียวอู่ ดังนั้นเขาต้องออกไปเพื่อหาสถานที่ที่เขาจะไม่ถูกรบกวน คืนชีพเสียวอู่ ถังซานนำร่างเสียวอู่ที่หมดสติ ใส่ในกระเป๋าสมบัติสารพัดนึก ยกตีศูนย์เทพสมุทรขึ้น ชี้ไปทางทิศที่ปีปีตงอยู่ มองลึกเข้าไป ปีปีตง เราจะได้เจอกันอีกครั้ง ในเวลาเดียวกันกับที่ถังซานจากไป อีกด้านหนึ่ง ปีปีตงฟื้นฟูตัวเองเสร็จพอดี ลืมตาขึ้นทั้งสองข้าง เมื่อเทียบกับความโกรธเกรี้ยวที่เธอต่อสู้กับถังซานก่อนหน้านี้ ตอนนี้ ปีปีตงสงบลงมาก สายตาของเธอมองไปในทิศทางเดียวกัน และกล่าวอย่างเคร่งขรึม พวกเจ้ารู้สึกตัวแล้ว ราชทินานามพรหมยุทธ์ทั้งสี่คน หันมองหน้ากัน แล้วพยักหน้าเงียบๆ ปีปีตงลุกขึ้นยืน พูดออกมาด้วยสีหน้าเรียบเฉย ดี ดีมาก แย่งสัตว์วิญญาณที่ควรจะเป็นของข้า และยังดูดซับวงแหวนวิญญาณต่อหน้าข้า ถังซาน เจ้าไม่ทำให้ข้าผิดหวังจริงๆ การเติบโตของเจ้ารวดเร็วเกินกว่าความคาดหมายของข้า ฝ่าบาท ท่านบอกว่าคนผู้นั้นคือถังซาน พรหมยุทธ์เบญจมาศอดไม่ได้ที่จะอุทานออกมาเสียงดัง นอกจากเขาแล้วจะมีใคร ตัวเขาเองอาจไม่ได้คาดคิด แต่เป็นเพราะเขาดูดซับวงแหวนวิญญาณของสัตว์วิญญาณทั้งสองที่ป่าซิงโตแห่งนี้ จึงเปิดเผยตัวตนของเขาออกมา แต่ข้าแปลกใจมากว่าทำไมราชาแห่งป่าทั้งสองไม่ต่อต้าน และเขาดูดซับวงแหวนวิญญาณแสนปีสองวง รวดเร็วขนาดนี้ได้ยังไง ลมหายใจของเขาหายไปแล้ว น่าจะหนีไปไกลแล้วจริงๆ ฝ่าบาท ข้าน้อยไม่เข้าใจความหมายของท่าน ยังให้ข้าต้องอธิบายอีกเหรอ อาศัยเพียงความสามารถมาขัดขวางพวกเราตั้งหลายคน ความแข็งแกร่งนั้นเกี่ยวข้องกับทักษะพิเศษจากตีศูนย์เทพสมุทรนั้นอย่างแน่นอน แต่หากเขาไม่มีความสามารถระดับราชทินานามพรหมยุทธ์จะปั่นหัวพวกเจ้าและขัดขวางข้าได้หรือ มีความสามารถระดับราชทินานามพรหมยุทธ์และยังดูดซับวงแหวนวิญญาณแสนปีได้ถึงสองวง นอกจากจะมีวิญญาณยุทธคู่ พวกเจ้ามีคำอธิบายอย่างอื่นไหม ในดินแดนของพรหมยุทธ์ นอกจากข้าผู้ที่มีวิญญาณยุทธคู่ มีเพียงแค่ถังซานคนเดียว เป็นไปไม่ได้ว่าจะมีคนมาช่วยเหลือเขา เป็นคนอื่นที่ดูดซับวงแหวนวิญญาณของสัตว์วิญญาณสองตัวนั้น ปีนี้ถังซานเพิ่งจะอายุเท่าไหร่กัน ยังไม่ถึงสามสิบปีเลย เขาจะเป็นถึงราชทินานามพรหมยุทธ์ได้อย่างไร พรหมยุทธ์เบญจมาศใช่ว่าเขาจะพบกับถังซานเพียงครั้งเดียว เขาแทบไม่อยากเชื่อเลยว่าถังซานจะมีความแข็งแกร่งระดับราชทินานามพรหมยุทธ์ ตอนนี้ปีปีตงไม่อาจอดกลั้นได้อีกต่อไป ใช้มือฟาดทันใดนั้น ร่างกายของพรหมยุทธ์เบญจมาศก็ลอยออกไปไกล หน้าโง่ ตอนนั้นใครจะคิดว่าเขาจะนำทีมสื่อไหลเคอร์เอาชนะยุคทองของสำนักวิญญาณยุทธ ใครจะคิดว่าสัตว์วิญญาณคนรักของเขาจะสังเวยตัวเองเพื่อเขา คนที่สามารถทำในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้ นั่นถือเป็นผู้โดดเด่น คนผู้นี้วันหน้าจะเป็นศัตรูที่ต่อกรได้ยากที่สุดของพวกเรา มากยิ่งกว่าใครๆ ไม่คิดว่าข้าจะรับมือได้ยากกว่าถังห้าว ผู้เป็นพ่อของเขาเสียอีก ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรในคลิปนี้ โปรดเขียนลงในช่องความคิดเห็น และลาก่อน